สวัสดีครับ คุณ NoomChristianPingpong สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์จุดอ่อนคู่ต่อสู้นะครับผม นอกจากจะวิเคราะห์จุดอ่อนก็คือวิเคราะห์จุดเด่นแล้วก็สิ่งที่เราไม่ควรจะเสี่ยงนะครับกับคู่ต่อสู้ที่เราไม่รู้จักนะครับผม ในคลิปนี้เป็นการวางแผนกลยุทธ์ปิงปองในการแข่งขันนะครับผม อย่างแรกนะครับจากการวอร์มตีโฟร์แฮนด์แบ็คแฮนด์ทั้งสองด้าน ถ้าคู่ต่อสู้สามารถตีโฟร์แฮนด์ได้ดีและท็อปสปินได้รุนแรงหมุน เราก็ควรจะไม่ตีเข้าทางโฟร์แฮนด์มากหลายลูกนะครับผม แต่ถ้าผู้คู่ต่อสู้ตีทางแบ็คแฮนด์ได้ทั้งแรงทั้งเร็วทั้งหมุน ก็ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะตียาวเข้าแบ็คแฮนด์หรือว่าปล่อยให้แบ็คสปินนะครับผม สอง ดูจากการยืนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ตีใกล้โต๊ะแบบบุกใกล้โต๊ะชิดโต๊ะนะครับ เราก็ควรจะตีให้ห่างโต๊ะนะครับผม ให้ลูกลึกเข้าไปนะครับ แล้วคู่ต่อสู้ตีไกลโต๊ะครับ ถอยบุกไกลๆ เขาควรจะหยอดหรือวางสั้นอะไรนี้ครับ ก็เป็นกลยุทธ์นะครับ ประเด็นที่สามคือจากการยืนตั้งรับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ยืนตั้งรับเปิดฟูลมากๆ เราควรจะตีเข้าแบ็ค ถ้าคู่ต่อสู้ยืนตั้งรับเปิดแบ็คมากๆ เขาควรจะตีเข้าโฟร์ ถ้าคู่ต่อสู้ยืนไกลโต๊ะเราก็เสิร์ฟหยอดนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ยืนใกล้โต๊ะหรือชิดโต๊ะเราก็เสิร์ฟเข้าหาตัวหรือจุดเกรงใจนะครับผม ประการที่สี่ ดูลูกที่คู่ต่อสู้เสียบ่อยนะครับ บางคนรับลูกวางสั้นไม่ทันหรือว่าไม่ดีสูงให้เราบุกได้เราก็รีบบุก ก็แสดงว่าเขามีปัญหาการรับลูกตัดหนักสั้น แล้วก็เราก็ลองตัดจิ้มยาวไปปลายโต๊ะ ถ้าเขาเลือกบุกหรือเลือกตัดกลับ ถ้าเลือกยาวแล้วปลายโต๊ะเขาบุกกลับ เราก็บล็อก แล้วก็อย่าไปตียาวหนักปลายโต๊ะอีกนะครับ ห้า ลองตีลูกไซด์นะครับ อาจจะปาดเกี่ยวปาดอย่างเงี้ย ถ้าเขาแพ้ลูกไซด์หรือว่าตีออกหรือลูกเสิร์ฟไซด์ก็ให้ใช้บ่อยๆ แต่เขารับได้และเขาวางหน้าไม้ถูกต้อง เราก็อย่าไปเล่นนะครับผม ข้อหก สำหรับถ้าเขาท็อปได้ดีนะครับ เราอย่าตียาวนะครับ ให้ตีสั้นหรือฉีกนะครับ ท็อปได้รุนแรงเราก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเอง ข้อเจ็ด ถ้าคู่ต่อสู้ footwork ไม่ดีหรือว่ายืนอยู่กลางตัวแล้วขยับไม่เร็ว เราก็ตีฉีกซ้ายฉีกขวาเปลี่ยนสั้นเปลี่ยนยาวนะผม ข้อแปดนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้แบ็คไม่ดีหรือใช้ยางเม็ดนะครับ เราก็ควรควรจะตี ไม่ให้สูงหรือว่าอย่าไปตัดสู้ยางเม็ดนะครับ สู้ใช้ยางเม็ดด้านหนึ่ง อาจจะเม็ดยาวหรือเม็ดสั้นก็แสดงว่า เขาอาจจะ เปลี่ยนแปลงรูปเกม คือการตีจุดที่เขาเสียบ่อยนะครับ จุดอ่อน คู่ต่อสู้ top four ไม่ดีเราสามารถ top four สวนกลับแล้วก็เปลี่ยนทางได้นะครับผม ก็เป็น กลยุทธ์อย่างหนึ่งในการ วิเคราะห์เกมนะครับผม